สวัสดีครับภูมิ วันนี้พามากักด่างวานแหครับผม มาหมายคลองชลประทานครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าคลองติดบายกระดังแฮคลองอีสานเขียวนะฮะคลองชลประทาน มาสามคนครับวันนี้สามคนสี่คนกับผม กักไว้นี่ครับผมลากมาแต่พูด เอามาค้างไว้นี่ มาลุ้นเบิ่งกันครับผม ว่ามันนี้สิมานหรือบ่มานสิมีอูใหญ่ให้เบิ่งได้บ่ครับผม ตาฤาษีมักไว้แล้วครับ ไผ่เต็มแหอยู่บ่ฮู้ว่าปลาหยังฮะ ทำเป็นใจเย็นนะฮะตาฤาษีรุ่นนี้ไม่มุดห้าวอย่างเดียว <laughs> ธรรมดาที่ใดคุณครับผมลานทรายอยู่ท่าคุณ
โอ้ให้เต็มแหบ่มึงอีก เฮ้ย
มาลุ้นแหนี่ครับผม
พวกตราไปเหรอ
ว่าไผ่เต็มแหเลยครับผม เป็นปลาอะไรจะอยู่ไหมไม่มีมุดนะฮะรุ่นนี้ห้าวอย่างเดียว <laughs> ไผ่อะไร นี่ทำเป็นลีลา
ជ្រៅលែរ៉ាទៅមួយកើត
ฮะ
คือได้
อะไรลึกแค่นี้เองทำเป็นไม่มุด ลึกแค่ ท่วมหัวสามไมโครแค่นั้นเอง <laughs> เบื่อเหลือเกิน
ปลากันตอบ
<laughs> สงสัยไอ้นั่นเละไผ่ปลาถือมะเขือ
ไพ่
<laughs> ปลากระตรับนั่นนั่นนั่นตึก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 
กันตอบนะไพ่
อะไรตึกตึก ไม่ใช่กระตรับหรอก
มันรุ่มว่ะ
บ่อพันครับผมนั่นมาแล้วปลาขี้ควาย
ถุงยางอนามัย
<laughs> ทุกอย่างก็ได้ไป
ไพ่ยังเต็มเนาะ
อู้นาซิบอยู่ดอกไผ่
ไม่มีตุกตักอะไรเลย
ไม่มีตุกตักอะไรเลยโอ้เบื่อเหลือเกินได้ปลากระตรับหนึ่งตัวนะฮะ <laughs> ปลากาตัวหนึ่งครับผม
โอ้ไพ่ยังออก
<laughs> ถุงยางเบื่อเหลือเกิน
ไพ่ออกหรอ
หน้าบอกตลาด
ไหน มีอะไรบ้างไหมตึกตักตึกตัก
ใจซอ
ฮะ
อืม
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
เอา
<coughs> บ่อทันครับผม
ปลาดุกก็นี่สามเซนครึ่งนี่แหละ
ว้า มีแต่บอลงามๆ
เออ
เต็มเต็มนะฮะ <laughs> เต็มฝั่งเลย <laughs> เรียงกันเลยครับผมหนึ่งสองสามครับผมคุณ โอ้ทางนู้นได้อะไร ได้ปลาไม้ <coughs> โอ้เบื่อเหลือเกิน <laughs> ตอนนี้กำลังวานไล่ปลาอยู่ครับผม <laughs> ปลายังบ่มาเลย <laughs> ยังไม่มีใครได้สักตัวเลยนะฮะว่าได้ตาฤาษีแล้ว
โอ้ย
ปลาถือมะเขืออู้หอยจูบ
ฮะ
ไปปลาข้าวด้วย
เก็บหอยจูบด้วยนะฮะหอยจูบเอาไว้ข้างบนเดี๋ยวปองเอาเองหอยจูบมีแต่บอกไงเลยครับผม
บนบ้านเองเนี่ยคือบ้านบ้าน นี่ดังไปได้ทิ้งมันดมนี่ใส่ทำตี แล้วทำไมนี่จะเจ็ดพอสันเนี่ยปีนี้
หวานแหพร้อม
ไอ้ไอ้ ไอ้ตัวนึงอยู่ไหม
ขายแหพร้อม <laughs> กำไรล้วนๆไปแล้วครับผมพันหานี่เหลืออีกสองดางครับผมสนใจติดต่อได้ครับผมนี่ <laughs> ดาง หัวละพันหาครับผมยอมพร้อมเปลือกไม้กับเลือดครับผม ยอมสองอย่าง แหสามเส้นหา ร่างสามครับผม มักปลาดุกล้วนๆ คนได้ของใหม่ไปล่องแล้วครับผม <laughs> ยังไม่ทันได้วาเลยได้กำไรแล้วพันห้า <laughs> ธรรมดาที่ไหน <laughs> เอา ไปลุ้นกันครับผม
đó tí tí
ลุ้นต่อ
ai tôi luôn
ว่าสิมาหรือประมาณครับผมวันนี้
cái đây thôi
<laughs> ย้ายแล้วครับผม ทีแรกอยู่ฟังหัวฝุ่นใหญ่มาฟังพี่ ฟังฝุ่นปลาบอบอนครับผมบ่ได้เลยย้ายมองไม่ เบิ่งมองไม่สิมานบ่ <laughs> ธรรมดาที่ไหนเอา ลุยกันครับผม นั่นแหละมันเอาเลยเออ ลงแล้วครับผมลงแล้วแหแรก
ngay cơn phá tư phá tư bây giờ
ออกไงเลยครับผม
ได้เลยวะ
อู้กินอันบอตูกลางเตะ เต็มเต็มเต็มมายะเลยครับผม โอ้นี่ครับผมลงยากวานแต่ทึ่งนี่แหละ ธรรมดาที่ไหน เออปล่อยเชือกไว้ <laughs> ยีน่าบโดดเข่าถุงเลย <laughs> โอ้เบื่อเหลือเกิน
เราบูดอยู่ปีตะดับทายอยู่ปีตะดับจางตุบูจอแล้วดู
เออเต็มเต็มทุก
เดี๋ยวไปโกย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 ขี้ดิน
อะไรอะไรอืออือ อะไรอืออือ
ระเรน นี่มา
ฮะ ปลาไรกระตระ
เท้าว่า
อะไรอือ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 เสียงอืออือเมื่อกี้
ปลาเท้า นี่แล้วปลาคอย
โอ้ ปลาคอเออ ปลาคอตัวแรกครับผม
เรียกกระ กระ พนม
เห็นหน้าแล้ว
เฮ้ยร่วมมารอบเนี่ยเองก็เตือนพวกที่
มันเป็นเนินเป็นคู่ปุกปักปุกปักครับผมหายาก งมหาไม่เห็น เฮ้เจอแล้วปลาคอตัวแรก เฮ้อย่าจอ <laughs> โยนมาให้ถึงข้างบนนะ มาฮึบ มาแล้วครับผม ตัวแรกตัวแรก ตัวแรกตัวแรกใส่สวยอู้นี่
มามาปัก
อย่า ธรรมดาที่ไหน นี่ครับผม ใส่กระสอบก้น ปลาขาวตัวหนึ่ง ปลาถือบะเขือตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งโอ้สามตัวซ้อนเลยนะตาฤาษีเอ้ย <laughs> มีอะไรตึกตักไหมจริบบ่ ปลาไรบอนทำไมมันหาย
มันเป็นมันกระเตือนหมด
จับช็อตเด็ดมาท่านครับผม ตาฤาษีปล่อยปลาไปแล้ว ย่างว่าจะเอาปลามาใส่ถุงอยู่ดีครับผมปลากระโดดลงน้ำก่อน <laughs> คนกระโดดคุบตามมาทันโอ้เบื่อเหลือเกิน ปลาอะไร หลุดแล้วอู้เบื่อเหลือเกิน เบิ่งแหนี่ครับผม
นี่ปลาดุกยักษ์
ปลาดุกมาแล้วไอ้ยะ ปลาดุกตัวบักใหญ่เลยครับผมเรื่องอารามมาอีกแล้ว
นี่
เฮ้เฮ้ เจอหน้าปลาดุกแล้ว เออคุณครับผม นี่นี่นี่ เออมันมันดูคน <laughs> ยังไม่ได้คุยเลย ปลาดุกบักใหญ่เลยครับผม แห่สีเส้น แห่สีเส้นติดแต่ปลาดุกบักใหญ่เลยสี่ห้าเส้น โอ้ หลานชายทางพุ่นก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วครับผม แล้วนี่ปลา ได้ตัวหนึ่ง ปลาดุกก็มีแต่ใส่นี่แหละครับผมถ้าได้ บักใหญ่บักใหญ่เลย ปลาดุกใส่นี่เป็นตาวานอยู่ครับผม เออโอ้โหไอ้ดีเดียวมันลุด เดี๋ยวมันลุด อุ้ย อู้อู้ ต้องคุณกระโดดแล้วครับผมปลาบอลบางไง อ่าธรรมดาที่ไหน
ปลาหอย
นี่ครับบักเต็มกำมือเลยครับผมปลาดุก ธรรมดาที่ไหนเฮ้
ปลาโอ้ยอีกดู
ไรอุ้ย ปลาข้าวบ่ โอ้ปลาข้าวสอง <laughs> ปลาขาวนะฮะ <laughs> พูดจะข้าวน่ารักเลย <laughs> ปลาข้าวไตรสนายบ่ <laughs> เบื่อเหลือเกิน หมดแล้วครับผม มาลุ้นเบิ่งกันครับผมว่าสิถือบ่ <laughs> ปลาอะไรปลาดุก ปลาดุกติดมาแล้วครับผมตัวหนึ่ง ปลาดุกปลาดุกปลาดุกไปแล้วครับผมปลาดุกมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม ตัวเดียว ปลาดุกตัวหนึ่งครับผม อย่าคืออยู่ ธรรมดาที่ไหน ต้นครับปลาดุกเออใส่งามอยู่สองตัวแล้วครับผมทางพุ่น ธรรมดาที่ไหน เอ๊ะอะไร
โอ้ย
หอยหอยจุ๊บ
น่ากินหลายอย่าง
เออเก็บหมดเหมือนกันเลยเนาะตัวใหญ่ๆนี่ไม่เหลือหอยจุ๊บ
มันก็ค่อยติดมาเลยว่ะ
เก็บวงเก็บแหแล้วครับผม ปลาบอกเคยบอลครับ อากาศก็ ลมเย็นๆหนาวๆครับผม เหนียวอีหลีครับมันนี่ ปลาบอลอยู่แต่เอาบ่ได้ กวงน้ำครับผม ถึงกวงถึงน้ำลึก ได้อยู่ครับผมปลาดุกฟูละโตสองโตปลาคอ พอได้กินพอได้ปนครับผมมื้อนี้ อ่ะ <laughs> หลุดแล้วครับผม ปลาขาวน้อย เออ เอสุดท้ายปลาขาวน้อยก็หลุดอีก พอได้ใส่กระสอบก็บ่ได้ มือเหลือเกิน เป็นกับตาฤาษีก็ เริ่มเก็บแล้วครับผม ทางพี่ก็เก็บแล้ว เอาขึ้นแล้ว ผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับ อย่างใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องอะนากะดะนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะ บ๊ายบาย